ฮัลโหล พบกับ Little Twin Girls นะคะ วันนี้เราจะมา room tour ห้องพี่แนนกัน ก็เลยมาคนเดียว เดี๋ยวไปดูกัน ว่าเป็นยังไง แล้ว
สวัสดีค่ะเชิญเลยค่ะผม
เป็นมุมอะไร เป็นมุมแรกเลยที่เข้ามา พระอะไรนะ
อันนี้เป็นพระแก้วมรกตสีแดง เป็นองค์สีแดง
และอันนี้ล่ะ
ส่วนนี้เป็นพระพิฆเนศ
ปางอะไร
เป็นปางอะไรนะมหาเศรษฐี
ใช่ ต้องมีหนูด้วย
ใช่เพราะว่าหนูเป็นบริวารของพระพิฆเนศนะคะ
ใช่ เป็นมุมอะไรพี่แนน ขับไปนั่งนั่งเร็ว
ตรงนี้เหรอก็เป็นมุมนั่งเล่นนั่นแหละ ไว้ใส่รองเท้า
อ๋อ ไว้ใส่
ก่อน <laughs> ก่อนออกห้องอะไรอย่างเงี้ยหรือว่าเป็นมุมถ่ายรูปไงเอาไว้ถ่ายรูป
ต้นไม้อ่ะ
ฮะ ต้นไม้นี่ต้นไม้ปลอมนะคะแต่มีคนแอบถ่ายมีคนแอบรดน้ำต้นไม้ไปเรียบร้อยแล้ว
และนี่ล่ะ ทำไมต้องมี1 2 3 4 5 ทำไมต้องมี5 4 5 ผ้าอะไรกันเยอะแยะ
ก็ไว้เปลี่ยนไง ก็จะได้ว่าเราไม่ใช้ผ้าปูโต๊ะซ้ำ
อ๋อ เป็นภาพปูโต๊ะเหรอ
ใช่มันเป็นผ้าปูโต๊ะ เอาไว้จัดโต๊ะถ่ายลงถ่ายรูปอะไรอย่างนี้
โอเค อันนี้อะไร หม้อหุงข้าวเหรอ
ใช่ อันนี้เป็น หม้อหุงข้าวแล้วตรงนี้เป็น เตาติ้ง <laughs> เตาติ้งเตาอบขนมที่ยังไม่ได้เคยใช้เลย
เรา <laughs>
แล้วก็มีครกเล็ก
คกน่ารักอ่ะ
ครกเอาไว้ทำกับข้าวแหละ
ไว้ทำขนมกัน
ไว้ทำขนมด้วยทำกับข้าวด้วย
นี่อะไร นี่อะไร นี่เครื่องบดกาแฟหรือเปล่า
ใช่แล้วครับผมเป็นเครื่องบดกาแฟ
แล้วก็มีเครื่องทำกาแฟ
ใช่
ที่เป็นคนไม่กินกาแฟ
ถูกต้องครับแต่เราขายกาแฟนะ
แล้วมีหม้อน้ำอีกแล้วทำไมต้องมีหม้อน้ำเยอะ
<laughs> นั่นเป็นกาน้ำร้อนไง
อันนี้เป็นการน้ำร้อน
ใช่แล้วเป็นกาน้ำร้อน
และอันนั้นน่ะ
อันนี้เหรอ อันนี้เป็นกาน้ำเฉยๆอ่ะ อืม เป็นกาน้ำเฉย
โอเค
ๆไม่ใช่กา
ไม่ซ้ำกัน
ไม่ซ้ำ
ไม่ซ้ำ
ไม่ซ้ำเลย
มีอันนี้ด้วย เครื่องครัวกุกกิกของนาง กุกกิกกุกกิก นี่แล้วนางก็ยังมีนี่มุมมินิบาร์ของนาง
นำเสนอค่ะ นำเสนอนำเสนอ
ต้องจิบไวน์
ใช่ก็ตอนเช้าก็จิบกาแฟไป
โอ้กินกาแฟ
ไม่กินน้ำส้ม
ไม่กิน
เป็นมุมที่สามารถเห็นบรรยากาศตอนเช้า รถติดและภูเขา <laughs> ของเชียงใหม่
เฮ้ยแต่ท้องฟ้าสวยนะ
มา
ท้องฟ้าสวย
วิวดีค่ะ ครับตื่นเช้ามาเห็นอะไรสวยๆเห็นอะไรดีๆก็จะได้สดชื่น
โอเค ไปเรามาดูฮอตสปอตห้องพี่แนนกัน นี่เป็นมุมสวยงาม ตรงนี้เอาไว้ทำอะไร
ไว้รับแขกเอาไว้รับแขก
ไว้ถ่ายรูป
ไว้ถ่ายอะไร ไว้ถ่ายรูปอัพลงไอจี ไว้รับแขกเผื่อมีแขกมาบ้านมาห้องมาบ้าน
นี่ดอกจริงนะ
อันนี้ดอกจริง
มีหนังสือ
วิวสวยด้วยเด้อ เออ ว่าไม่ได้นะวิวสวยนะ
มาอันนี้ทำหรือยังสักช่องสักช่อง เมื่อไหร่จะเสร็จเนี่ย
ยังไม่รู้เลยว่ามันจะออกมาเป็นยังไงนะคะอันนี้
เขาเดาว่ามันเป็นรูปดอกกุหลาบ
มันเป็นใช่มันเป็นรูปแจกันดอก แจกันดอกไม้แหละแต่ว่า ก็ยังไม่ได้ทำอ่ะ
เดี๋ยวมามุมนี้บ้างดีกว่า ดูมีหนังสือเยอะแยะเลย
เป็น prop เป็น prop เป็น prop แต่งห้อง ห้องนี้จะกระจกเยอะไปไหน
นี่ หนังสือซื้อมาจากไหน
ของส่วนใหญ่ซื้อมาจากใน IG อ่ะ
อันนั้น
เหมือนกัน
ไปขโมยมาจาก Uniqlo
<laughs> หนังสือเล่มนั้นขโมยมาจาก Uniqlo ถูกต้องนะคะนี่ค่ะ
ดอกไม้ต้องจาก Calling Brown แน่ๆเลย
ถูกต้องดอกไม้จาก Calling Brown ที่จำได้นะ
กระจกอ่ะ
กระจกจำไม่ได้อะแต่ซื้อมาจากไหนสั่งมาจากใน IG นั่นแหละ
ส่วนใหญ่มาจากใน IG เนาะ
ใช่
โอ้ย โต๊ะสตูเหรอ
ใช่
อันนี้ซื้อมาจากไหน
อันนี้ซื้อมาจาก Index เอ้ยไม่ใช่สิโฮมโปร
น่ารักดี
ในโฮมโปรมีขาย มันไม่ได้มาเซตเดียวกันกับเก้าอี้นะ ซื้อแยกกัน
เก้าอี้นี้ก็ดีนอนสบายมาก เลยปรับเลยลองปรับให้ดู มันนอน
นี่ไง ปรับได้
นอนสบาย
หลับได้
เปิดเลย
ไม่ห้องนี้เป็นห้องแห่งความลับ
ทำไมอ่ะ
<laughs>
ขอดูหน่อยไม่ได้หรอ
ไม่ได้
ดูเปิด
เดี๋ยวก่อนนะ มีใครแอบอยู่หรือเปล่า
เฮ้ย
ไม่มีนี่ค่ะห้องนอน
เตียงนอนหนังนุ่มมาก topper ซื้อจากไหน
Topper ซื้อมาจากใน IG
ซื้อมา
ใช่ดีมากเลยนะนอนสบายมากเลยเดี๋ยวจะบอกให้
ผ้าห่มก็ดูนุ่ม
ว่าซื้อมาจากที่ไหน
ผ้าห่มก็ดูนุ่ม
ใช่แล้ว
ผ้าห่มซื้อจากไหน
ผ้าห่มซื้อมาจากบ้านแอนบิยอน เหมือนเขาจะมีโปรส่วนลดอยู่นะต้องลองไปดู
อันนี้ล่ะเอาไว้ทำอะไร
อันเนี้ย มุมเนี้ยเอาไว้นั่งเล่น ชอบทำงานในห้องนอน
อ๋อ
ก็เลยต้องมีแบบว่า ไปนั่งทำงาน
อ๋อ
นั่งหลับ
นั่ง <laughs> แต่มันดูพอดีตัวดีนะ
ไม่บางที ฮะเออนั่งมันนั่งสบายนะ
<laughs>
เนี่ย บางทีแบบนั่งทำงานบนเตียงมันแบบ ไม่คล่องตัว
มันจะง่วงซะก่อน
ใช่ <laughs> แบบมานั่งข้างล่างมีโต๊ะเล็กอย่างนี้
อ๋อโอเค
ง่วงก็ขึ้นไปนอนได้เลย
ไม่เห็นมีอะไรเลยเครื่องแต่งหน้าไปไหนหมด
ไม่มี
ไม่มีอะไร
ไม่มี
ไม่มีอะไรเลย ไม่มี
อันนี้ก็
สารพัดของกุ๊กกิ๊ก่
ใช อันนี้ก็เหมือน ไม่มีอะไรเลย
ของแต่งหน้าไปไหนหมด
ของแต่งหน้าไม่มีเป็นคนไม่แต่งหน้าค่ะ ตื่นมาก็หน้าอย่างนี้เลย
อ๋อนี่ไง
นี่ไม่มีนิดเดียว
อ๋อ นี่มีอยู่นี่นิดนึง
นี่ลิป คนบ้าอะไร มีลิป
เขาก็มีเยอะเหมือนกัน
แล้วก็ลิป
อุ้ยมีอันนี้ที่เขาอยากได้ ไปซื้อมาเหรอแนนนี่
cushion
แนนนี่มีอันนี้ที่เขาอยากได้อะ
cushion
แนนนี่
ชอบใช้ cushion นะ มันดู เบาบางกว่า
เรามาดูที่ที่คิดว่าน่าจะรกที่สุดกัน นี่
แช่งผักชีโรยหน้าสุดๆผักชีโรยหน้าสุดๆ
โอ้โห เป็นคนมุ้งมิ้งสีพาทงพาเทล ให้ดูด้านล่าง โอ้
เป็นคนเรียบร้อยอยู่นะ
มีตะกร้าหวายด้วยนะเยอะแยะเลย ว่าจะเป็นตู้ที่รกที่สุดแล้ว อ๋อ
คลังสมบัติเป็นคลังแสงของเรานั่นเอง
มีโคมไฟ
ใช่ ไฟหัวเตียง
และอันนี้เป็นถาดรองเหรอ
ใช่แล้ว
วางดอกไม้กุ๊กกิ๊ก
เพิ่มสีสัน เพิ่มความสดใสให้กับห้อง
<laughs> เย่ เย่ก็จบไปแล้ว
จบไปแล้ว
กับ room tour ห้องพี่แนน ห้องพี่แนนมีของเต็มไปหมดเลยไม่เหมือนห้องเราโล่ง <laughs> เดี๋ยวไว้จะมาอัปเดตอีกทีนะต้องมีของเพิ่มแน่ๆเลย เดี๋ยวคราวหน้าพามาอัปเดต
เป็นยังไงกันบ้างก็ไม่รู้นะ ห้องวันนี้ ไม่รู้ว่าทุกคนจะชอบไหมนะคะ แล้วก็ของในห้องอันไหนที่จำได้ เดี๋ยวจะแปะไว้ให้ว่าซื้อมาจากร้านไหน เนาะก็ไปตามกันได้ ส่วนใหญ่ก็จะเป็นอยู่ใน IG ประมาณนั้น จบไปแล้วกับการ room tour ห้องของแนนนี่ในวันนี้ งั้นเดี๋ยวเจอกันคลิปหน้านะคะ วันนี้เราขอสองคนขอตัวลาไปก่อนนะ อย่าลืมกดไลค์ กดแชร์ กด Subscribe ให้ด้วยนะคะ บ๊ายบาย
บ๊ายบาย